สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากนะครับห้าคู่ครับในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับเราเริ่มกันตั้งแต่คู่แรก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นเกม โรมดาร์บี้นะครับเป็นเกมระหว่างลาซิโอครับจะพบกับโรม่าครับคู่นี้ดูกันที่แล้วเจอกันสองเกมเหย้าเยือนนะครับเป็นโรม่าที่เก็บได้สี่คะแนนครับชนะในบ้านตัวเองก่อน สองศูนย์ แล้วก็เสมอที่บ้านลาซิโอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ดูการนี้เริ่มดูการมาผลงานพอๆกันครับเกมที่แล้วก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยทางด้านของลาซิโอบุกมาแพ้ซัสซูโอโลมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนโรม่าเปิดบ้านแพ้โตริโน่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ก็ลาซิโอมีจุดเด่นที่เกมรุกที่ถือว่าหวือหวาดุดันนะครับแต่ว่าเกมรับอาจจะมีความผิดพลาดง่ายๆส่วนโรม่าในเกมรับเหนียวแน่นนะครับแต่เกมรุกก็ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาอยู่แต่ก็มองว่าเกมนี้โรม่าไม่น่าแพ้ครับมีโอกาสบุกชนะลาซิโอได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับบอร์นมัธจะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับล่าสุดเนี่ยบอร์นมัธอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับผ่านมาสี่เกมเนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งนะครับส่วน นิวคาสเซิลครับอันดับที่สิบของตารางครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งในลีกนะครับเกมกลางสัปดาห์นิวคาสเซิลเพิ่งแพ้บาร์เซโลนามาครับสองต่อหนึ่งที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเกมนี้ก็ได้กลับเล่นในลีกก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำกลับมาทำงานให้ดีครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอร์นมัธเองก็เป็นเจ้าถิ่นที่อาจจะไม่ใช่ทีมอ่อนนะครับพวกเขาถือว่าล้มได้ทุกทีมเหมือนกันครับถ้าได้เล่นในบ้านเกมนี้ก็เลยมองว่าค่อนข้างสูสีครับเกมน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับคู่นี้ครับสองประตูต่อสองครับคู่ต่อมาคู่ที่สามครับเป็นซันเดอร์แลนด์ครับจะเล่นในบ้านครับสเตเดียมออฟไลท์เจอกับแอสตันวิลล่านะครับซันเดอร์แลนด์นั้นถือว่าผลงานในลีกนั้นเกินคาดทีเดียวครับหลังจากที่เล่นมาทั้งหมดสี่เกมซันเดอร์แลนด์อันดับที่เจ็ดนะครับแข่งสี่ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมีเจ็ดแต้มส่วนซันเดอร์แลนด์น่าผิดหวังมากครับในลีกเนี่ยไม่ชนะใครครับเสมอสองแพ้สองครับที่สำคัญคือทำประตูใครไม่ได้เลยครับในลีกที่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเกมนี้มองว่าซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้ครับมีโอกาสที่จะเก็บแต้มในบ้านได้ครับเกมหน้าจบลงด้วยการเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่สี่ครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกก็ว่าได้นะครับอาร์เซนอลเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอาร์เซนอลฟอร์มล่าสุดนั้นเพิ่งบุกชนะแอตเลติกบิลเบามา สองศูนย์ ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาในลีกก็ชนะฟอเรสต์ได้ สามศูนย์ ซิตี้ดีขึ้นเรื่อยๆครับในลีกชนะแมนยูเต็ด สามศูนย์ กลางสัปดาห์เล่นในบ้านชนะนาโปลี สองศูนย์ ครับคู่นี้ยิ่งเจอกันเมื่อไหร่ก็เริ่มสนุกครับเริ่มเข้มข้นนะครับปีที่แล้วเจอกันสองเกมเหย้าเยือนอาร์เซนอลเก็บได้สี่คะแนนครับไปเสมอที่บ้านแมนซิตี้ก่อน สองสอง นะครับกลับเล่นในบ้านเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมถล่มแมนซิตี้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับก็มองว่าเกมนี้อาร์เซนอลก็ถือว่าในชั่วโมงนี้ครับก็ศักยภาพเขาน่าจะทัดเทียมกับซิตี้ครับเล่นในบ้านก็มองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะเฉือนชนะซิตี้ได้สองต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายครับเป็นบุนเดสลีกาของเยอรมนีครับตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจะพบกับโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคครับที่ไบอารีนานะครับคู่นี้ทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาครับเสมอกับโคเปนเฮเกน สองสอง ในแชมเปี้ยนลีกครับส่วนกลัดบัคแพ้เบรเมน ศูนย์ต่อสี่ ครับในลีกครับผลงานไม่ดีครับกลัดบัคคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นแม้ว่าจะเพิ่งเล่นกลางสัปดาห์มาแต่มีทีมที่ลงตัวมากกว่าครับมองว่าเลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะกลัดบัคได้สองต่อศูนย์ครับและนี่เป็นทรรศนะฟุตบอลวันนี้ครับ